นี่เอาจริงอยู่
5 4 3 2ผมจับเวลา 60 วินาทีนะครับ
จ้า
ใครได้น้ำหนักมากกว่าเป็นผู้ชนะ ขูดเผือกนะครับ
จ้า
พร้อมเวลา 60 วินาที เริ่มครับ 60 วินาทีครับ ครูครับ คนละเรื่องเลยครับ
พี่หอยเอาให้มันลงถาดหน่อยสิ โตเอาสักอันนึงอะ
ผมว่า
พี่หอยอีกด้านหนึ่งเป้า
นี่เอาจริงอยู่
พี่หอยพี่พูดดังพี่ทำจริงๆเหรอพี่
จริง
โอ้มันไม่ง่ายเนาะ
โอ้
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายโอ้
คนละเรื่องเลยอะ
ครับทีมงานครับทีมงานครับพอนะครับทีมงานครับพอนะครับหยุดนะครับ จริงๆครับ ผมว่ามันเป็นภาพที่ อนาถมาก
เดี๋ยวคุณทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่ผมถึงบอกให้หยุดแข่ง
ผมพลาดตรงไหน
ใครก็ได้ช่วยสนใจคุณศักดิ์สิทธิ์สักนิดนึงนะฮะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
พี่หอยครับพี่หอยครับ
เนี่ย
พี่ครับพี่ครับ พี่หอยครับ
ครับ
พี่หอยครับ
ได้ละ
พี่ครับ
โอเค
ชัดเจนนะ
ไม่ได้ง่าย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายและนี่คือ
ง่ายไม่ง่าย
สิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีทักษะ และเข้าใจในงานที่ตัวเองทำครับ
โหเยอะมากเลยครับ
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
ดูสวยด้วยอ่ะไม่ได้แค่ได้อ่ะ
ผมขออนุญาตผมไม่ช่างนะ
แล้วอย่าช่างเลยช่างมันเถอะ
ภารกิจนี้นะครับแหววชนะขาดลอยครับ
โอ้โหช่างมันเถอะอย่าไปช่างมันเลย
เริ่มครับ สุสุมนได้หนึ่งครับ
โอ้ยเราได้สองแล้ว
พี่หอยได้หนึ่งนะครับ
ผมได้หนึ่งแล้ว
โอ้ยสูสีมากครับสูสีมาก ตอนนี้ อัตราเร่งนี่1-4อยู่นะฮะ2-4ครับ ถ้าเกิดปอกออกมาแล้วน่าเกลียดมากผมไม่ให้นะครับ
เฮ้ยแกปอกเปลือกแกดี
ถ้าไข่ออกมาน่าเกลียดมากเราไม่ให้นะครับ
เฮ้ยเอาเปลือกดีๆนะ
ผมขอไปตรวจหน่อย โอ้โห ครูครับฟองนี้ครูให้ผ่านไหมครับ
อุ้ยทุเรศ
อันนี้ไม่ผ่านนะฮะ
ไอของไอโตอันนั้นของโต
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
อันนั้นของโต
เอารีบปอกเถอะ
ฟองนี้ครูให้ผ่านไหมครับ
อันนั้นของผม
ให้เข้าไปหยวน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 
ให้ได้ให้ได้
ไออันนั้นของผม
โอเคได้
ไม่เคี้ยวของโต
เวลาเหลือ7 วินาทีครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
โอ้โห
พี่หอย
ครับ
พี่ได้กี่ฟองทีมพี่
อันนี้นับกี่ฟอง
ไม่นับไม่นับไม่นับ
1 2 3 4
ครับ
เอาแล้วเนี่ยอันนี้ของผมเนี่ย
ใบที่เสียของคุณไม่ได้
ไม่ได้โตไปนั้นไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
มันแหว่ง โต
ไม่
ไม่ได้อันนี้เละ
โอเค
พี่หอยก็โตคิดว่าสุสุมนปอกได้กี่ฟอง
ผมไม่ได้มองอ่ะแต่ของผมก็ ฮะ
พี่สี่พี่ว่าน้องได้เท่าไหร่
ประมาณ6เฮ้ย
เฮ้ย ว่าจริงเหรอ
เดี๋ยวผมขอตรวจอาวุธได้ไหมฮะเขา มีอุปกรณ์อะไรที่มาช่วยป่ะผมก็ไม่ได้มอง
เฮ้ย
เขามีตัวนี้ครับอุปกรณ์เขาช้อน
อันไหน ว้า
11ลูกเหรอ
ทั้งหมดเขาปอกไป12ใบ12ฟอง
แล้วไม่มีดูดิไม่มีเละด้วย
ทีนี้มีข้อสังเกตว่าไข่ทั้งฝั่งเนี่ยทีมงานต้มแบบแกล้งหรือเปล่า
แกล้งหรือเปล่า
เอาไข่ยากมาหรือเปล่าสุสมนครับทดสอบหน่อยลองปอกสักฟองครับ ว่าไข่ตรงฝั่งนี้มีปัญหาหรือเปล่า
อ๋อไม่น่าล่ะ เขาถามว่าเอาอุปกรณ์เสริมไหม แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกว่าใช้อุปกรณ์
พี่หอย
มานี่ดิ
ถ้าพี่มีพี่ก็ทำได้
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
โต
พี่
ลองทีดิ
ผมเห็นแล้วเขามาถึงเขาได้
น่าเกลียดมากพี่หอยอ่ะ
ตอกโป๊ะเลยตอกโป๊ะ
มา
เออ
เอาค้อนไหมเอาค้อนไหมเอาค้อนไหม
ทำอย่างนี้พี่ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้
เอาไหม ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโต
โตไม่ใช่มะม่วงลูกไม่ใช่มะม่วงไข่ลูก
ผมว่า
อ่ะคุณซุปอ่ะมานี่มานี่ มานี่ เอาลองดู
พี่ดูนะผมศึกษาไว้
จับยังไม่ถูกเลยนี่ ไม่ใช่ จับปลายจับปลายแล้วเอาตูเอาช้อนเอาตูดช้อน
อย่างนี้นะอย่างเงี้ยไหม เอาช้อนนี้นะพร้อมนะดูนะ
ไม่เล่นไม่เล่น
แล้วก็แซะ
จับเวลาอยู่หรือเปล่าคะนี่เขาทำงานแกะสลักหรือ
ผมตั้งใจนะ
เฮ้ยตั้งใจ
เปล่าคะ
นี่
เฮ้ยได้
ขำๆกันไปนี่ผมตั้งใจไหม
เฮ้ยได้ได้
ผมไม่อยากให้สุนทรเสียใจ
ได้ว่ะอันนี้ได้อันนี้ได้
ว่าวิชาของเขาเนี่ย
เขาไม่ชุบดูดีเลย
แต่นานนะ
นาน
นี่เนี่ย
แต่นานนะ
อ๋อเนี่ยมันจะออกมาความ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
ยังเหลือ
เห็นไหม
ดูอีก
อีกครึ่งหนึ่ง
ขอดูอีกฝั่งได้ไหมขอดูอีกฝั่งได้ไหม ยังติดอยู่อีกหน่อยนึง
ครับ
เฮ้ยแต่ได้
แต่สูตรเขาวิชาก็ดีจริงวิชาก็ดีจริง
ก็โอเคสูตรดีมากสูตรดีมาก
ดีดีดี
และภารกิจแรกสุสุมนชนะขาดครับ
ครับ โอเค
เข้าที่ ระวัง เริ่มครับ โอ้พี่หอยมาดีพี่หอยมาดีพี่หอยมาดี พี่หอยมาดี
สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวดูสมบูรณ์ครับตักน้ำครับครูมาต่อเลยครับครูมาต่อเลยครับ
สมบูรณ์ค่ะ อ่ะต่อค่ะต่อ
พี่หอยเขาสมบูรณ์แล้วครับ
แตก
พี่หอยไม่ได้แตกแตกครับโตต่อโตต่อโตต่อครับพี่หอยแตกครับ
แตกนี่
ข้างหลัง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 ค่ะข้างหลัง
ทำไมไม่ได้วะ มันก๊อกแล้วนะก๊อกก๊อกก๊อกแล้วหยุดเลยนะก๊อกแล้วหยุดเลยนะ
โอเคค่ะเกะได้เลย
ก๊อกแล้วหยุดเลยก๊อกก่อนก๊อกก่อน
เคาะอีกหน่อยก็ได้ค่ะพี่เคาะอีกหน่อยก็ได้ค่ะ
เพราะ อ่ะได้ยินเสียง
โตก๊อฟแล้วครับของโตก๊อฟแล้ว
ไม่แก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ครับผ่านครับ วางครับพี่หอยพี่หอยวางเม็ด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 ดีๆครับ
อะไรนี่
นิดเดียวให้มันแคกนิดเดียวเอาละเฮ้ยแตกแตกนะได้
สองครับสองครับสองครับ ต่อครับต่อครับ โอ้ยสูสีมากเฮ้ยครูทำท่าจะได้ครูทำท่าจะได้ครับ
เฮ้ย
ก๊อก
โอ้ไม่แตกยังไม่แตก
แตกเว้ย
โชว์ครับโชว์ครับ
เฮ้ยได้เฮ้ยได้เว้ย
โชว์ให้กล้องดูนะครับ
เฮ้ยได้เว้ยไอ้ฝั่งนู้น
โชว์ให้กล้องดูโชว์ให้กล้องดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สมบูรณ์ครับครูตักน้ำครับ
ไปค่ะบุ๋มค่ะ
ต่อครับของต่อครับ
ได้อยู่ดีอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่ง
บุ๋มเอาเลยบุ๋มเอาเลย
เฮ้ยแตกแล้ว แตกแตกแตก
เออ
พี่หอยทำอะไรอ่ะ
ฟังเสียงให้มันแก๊ก
สมบูรณ์ค่ะไปค่ะ
โอ้โหทางบุ๋มเร็วมากครับ พี่หอยเขาแตกแล้วเขาแตกแล้ว
พี่เละเลย
แตกแตก แตกแตก
พี่เละเลย
เร็ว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 
อันนี้
ไอ้
ของครูสมบูรณ์ครับต่อครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เละเทะเละเทะได้ได้อันนี้ได้
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ขออีกทีไหมขออีกทีไหม
ตัวดีตัวดีตัวดีไอ้แตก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 
เฮ้ย
นี่จะแตกแล้วครับอีกขันเดียวครับอีกขันเดียวครับ โอ้ย เทเข้าข้างๆครับเทเข้าข้างๆทางนี้แหมสูสีมากโตกับพี่หอยใกล้เคียงครับ
แตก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 เละเทะ
ทางนี้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ๊ะท่านผู้ชมครับทำไมปริมาณน้ำฝั่งนี้โหลแก้วเขารั่วหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ยดูสิ
มันเหมือนรั่วหรือเปล่าครับ
ใช่เนี่ยรั่วเหมือนอะไรรู้ไหมครับรั่วเหมือนกองหลังแมนยูเลยฮะ ฮะ
ตายเลย เดี๋ยวตีเชลซีแตกเรียบร้อยแล้ว
พี่หอยและโตครับขอบคุณครับขอบคุณครูนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่ได้
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ